พี่ครับ คุณแม่ต้องเอาใจพี่ใช่ไหมครับ ใช่ปะ มีใครมาปะ อุ้ย ลุงมาปะ ยายมาปะ ไม่มีแล้ว น้องหลับแล้วเห็นไหมคะ แปรงฟันแล้ว เตรียมนอนแล้ว แต่พี่ดุ๊กยังไม่ได้ใส่เสื้อ ใช่ไหมคะ เผื่อมีใครมา ใช่ไหมคะ เผื่อมีใครมาเหรอ อุ้ย จะมีใครมาอีกเหรอ ไม่มีแล้ว นอนนะ ชอบไหมลูก พี่ชอบนะครับ ใช่ปะ พี่ชอบปะ พี่ชอบปะ รักนะ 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 รักเปล่า รักเปล่า รักใช่เปล่า รักนะ